สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกับกระผมคำผางพงษ์ทับทิม ผู้นำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์นะครับ พบกันในรายการ สาระสุขภาพกับ My โฟร์ไลฟ์ นะครับ เป็นรายการ YouTube นะครับ รายการช่อง YouTube ที่นำเสนอในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้พบกันนะครับในหัวข้อที่มีชื่อว่า ทำไมคนสูงอายุถึงได้ติดเชื้อง่ายนะครับ เวลาเราฟังข่าวนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตส่วนมากก็จะเป็นคนสูงอายุ แล้วก็ผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนะครับ นั่นคือปัญหาที่ทำให้เกิดการเสียชีวิต นะครับ แล้วก็การติดเชื้อต่างๆนะครับ ติดได้ง่ายมากสำหรับท่านผู้สูงอายุ แล้วมันมีวิธีการยังไงนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมคนหนุ่มสาวนะครับ กับคนสูงอายุเนี่ยถึงได้มีระบบภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาคุยนะครับ ให้คุณได้ฟัง นะครับ ในทุกวันนี้นะครับโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นโรคที่ทุกคนต่างหวาดกลัวนะครับ ได้ใครได้ดูคลิปหรือว่าข่าวจากประเทศอินเดียนะครับ ก็โอ้ นะครับ ด้วยวัฒนธรรมด้วยประเพณีนะครับ การใช้ชีวิต นะครับ ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ นะครับ ทำให้ มีการเสียชีวิตกันมากมายนะครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน เอ่อ ก็เป็นอะไรที่กลัวนะครับ ใครๆก็กลัว ในเมื่อทุกคนนะครับ กลัวเหมือนกันหมดนะครับ แล้วมันจะแตกต่างกันยังไงล่ะ ในเมื่อกลัวก็เหมือนกันหมดนะครับ แล้วมันความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน ความแตกต่างมันจะมันจะอยู่ที่หนึ่งสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงดีไหมนะครับ พักผ่อนเพียงพอไหม ระบบภูมิคุ้มกันดีไหมนะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่ อยากจะให้คุณได้เข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะปลอดภัยจากการติดเชื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าเพราะคุณอยู่ห่างคนอื่นนะนะครับ คุณใส่แมสนะ หรือว่าคุณ ไม่ไปในที่แออัดนะนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยนะครับไม่ได้ไม่ได้วัดกันนะครับ ว่าคนที่ ปฏิบัติตัวนะครับ อาจจะมีโอกาสพลาดได้นะครับในการที่จะติดเชื้อนะครับแต่ว่าการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ว่าเราจะพลาดถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงเราก็ไม่ติดโรคนะครับอันนี้คือความจริงเลยว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยคือระบบที่จะคอยช่วยเหลือเรานะครับจากการติดเชื้อชนิดต่างๆไม่ใช่ว่าเฉพาะโควิดอย่างเดียวนะครับทุกโรคนะครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกายระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยคือระบบที่จะคอยปกป้องร่างกายของเรานะครับเรามาดูวิธีการปฏิบัติในการที่จะหลีกเลี่ยงต่อการติดเชื้อโดยทั่วไปที่เราได้รู้จักและก็คุ้นเคยกันดีนะครับอันดับแรกเลยที่เราได้ยินบ่อยๆแล้วก็ถูกแนะนำบ่อยๆนั่นก็คือการล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะครับไปจับโน่นบายนี่อะไรต่างๆนะครับก็ มาล้างซะนะครับเพราะว่าสบู่ก็สามารถที่จะทำให้ไวรัสนั้นออกจากมือออกจาก ร่างกายของเราได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกแมสนะครับพกแมสไม่ใช่พกอย่างเดียวนะครับเวลาไปไหนมาไหนต้องต้องใส่เลยนะครับต้องใส่ เอ่อเพราะว่าหนึ่ง มันเป็นการ save ตัวเราเอง เอ่ออย่างน้อยๆนะครับเวลาใครที่เวลามันเกิดล่องลอยมาตามอากาศเนี่ยมันก็ไม่เข้าปอดเรานะครับเพราะว่ามันมีแมสคอยปิดไว้อยู่นะครับการใส่แมสเนี่ยมันปลอดภัยสำหรับตัวเราแล้วก็ปลอดภัยกับสังคมด้วยสังคมโดยส่วนรวมนะครับก็จะไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับเวลาใครบางคนที่อาจจะมีเชื้ออยู่ในตัวนะครับแต่ถ้าเวลาพูดแล้วมีแมสนะครับมันก็ไม่ฟุ้งกระจายออกมาข้างนอกคนอื่นๆคนในสังคมก็จะปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น save ทั้งตัวเองแล้วก็ save ทั้งสังคมนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ อย่าเวลาไปจับนั่นบาย <laughs> บายนี่มาเรื่อยนะครับแล้วก็ นำเอามาขยี้ตานะครับโอกาสที่ เชื้อจะเข้าสู่ร่างกายของเราก็มีนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับที่น่ากลัวที่สุดก็คือการไปอยู่ในที่แออัด ชุมนุมปาร์ตี้อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับหลีกได้หลีกเลยนะครับเพราะว่ามันโหมันฟุ้งกันไม่รู้จะฟุ้งยังไง นะครับใครสักคนหนึ่งติดขึ้นมาเนี่ยก็ ติดกันอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเว้นระยะห่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการ ฟุ้งกระจายของเชื้อเข้าไปสู่คนอื่นได้นะครับ ทีนี้ความเรามาดูความจริงของร่างกายของคนสูงอายุนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังแล้วว่าทำไมคนสูงอายุถึงได้ติดเชื้อง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูสาเหตุว่าทำไมมันถึงติดง่ายกันนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ โดยเฉพาะวัยเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย แย่เลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุแย่ นะครับ นั่นก็คือ การหดหายไปนะครับ หรือว่าการห่อฝ่อลงของต่อมไทมัสนะครับ ซึ่งต่อมไทมัสเนี่ยหน้าที่หลักๆของต่อมไทมัสนั่นก็คือเป็นโรงเรียนสอน T เซลล์นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า T เซลล์เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ T เซลล์จะไปอยู่ที่ต่อมไทมัสเพื่อเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็อบรมบ่มนิสัยนะครับ รู้จักการทำงาน จากนั้น T เซลล์ถึงจะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ แต่ผู้สูงอายุนะครับต่อมไทมัสไม่มีนะครับ แล้วถามว่า ภูมิคุ้มไอ เซลล์ภูมิคุ้มกันมีไหมเซลล์ภูมิคุ้มกันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ พอเกิดขึ้นมามันไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับ เราถึงจะเห็นอยู่เสมอว่า ผู้สูงอายุนั้นมีอาการของโรคเขาเรียกว่ารูมาตอยด์ข้ออักเสบบ่อยๆ เป็นโรคในกลุ่มของโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ พอพอ T เซลล์ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน มันก็ทำงานไม่ถูกสเปะสปะนะครับ ไปเล่นเอากับข้อต่อก็กลายเป็นโรคปวดข้อปวดกระดูกนะครับ อันนี้เป็นปัญหาของท่านผู้สูงอายุเนื่องจาก มีต่อมไทมัสที่ไม่ได้ทำงานนะครับ ต่อมไทมัสเป็นเหมือน ห้องสมุดแล้วนะครับ แล้วก็ที่เก็บตำรับตำราต่างๆ คือข้อมูลนะครับของเชื้อโรคจะอยู่ในไทมัสนะครับ ซึ่งเป็นต่อมไร้ท่อนี้ นะครับ การฝ่อลงนะครับ การฝ่อลงเป็นพังผืดไขมันนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ ทำให้ไทมัสนะครับมีปัญหาแล้วก็ทีเซลล์มีปัญหานะครับ อ พอไม่มีต่อมไทมัสทีเซลล์ก็ ไม่ได้ไม่ได้เข้าโรงเรียนอย่างที่บอกนะครับ ทีนี้ปัญหาที่สองของท่านผู้สูงอายุปัญหาแรกก็คือต่อมไทมัสเนาะนะครับ ปัญหาที่สองต่อมานั่นก็คือไขกระดูกนะครับ ภายในไขกระดูกจะมีสเต็มเซลล์ สเต็มเซลล์ในไขกระดูกจะทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดนะครับ ทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะครับพลาสมาต่างๆนะครับ จะถูก สร้างอยู่ใน ไขกระดูกนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นนะครับสเต็มเซลล์ก็แก่ลงนะครับ อ พอสเต็มเซลล์แก่ลงก็เป็นไงครับ ก็ผลิตเม็ดเลือดขาวได้ลดลงนะครับ เม็ดเลือดขาวหรือว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันนี่แหละมีอัตราส่วนที่ลดลงเมื่ออายุเจ็ดสิบนี้นะครับ จะสามารถผลิตเม็ดเลือดขาวหรือว่าผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกันได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นี่เองที่เป็นปัญหาทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหาในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน นะครับ ไขกระดูกผลิต เซลล์ภูมิคุ้มกันได้น้อย นะครับ แล้วก็ พอผลิตได้ก็ไม่ได้เข้าโรงเรียน พอผลิตได้ก็ไม่มีข้อมูลของเชื้อโรคนะครับทำให้ทำงานไม่เป็นทำให้ไม่รู้จักเชื้อโรค นะครับอันนี้คือปัญหาจริงๆของท่านผู้สูงอายุนะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้สูงอายุก็ถ้าเกิดว่าคุณได้ฟังคุณก็ดีใจแล้วครับแต่ว่าผมก็ยังมีคำตอบให้นะครับว่าวิธีแก้ที่คุณจะแก้นั้นควรจะแก้ยังไงเพราะทุกวันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันก้าวหน้านะครับวิทยาการทางด้านระบบภูมิคุ้มกันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผมมีทางออกให้ในตอนท้ายนะครับ ทีนี้นะครับข่าวดีนะครับ อันเนี้ย บอกได้เลยนะครับว่าทางแก้นะครับทางแก้ที่ที่บอกแล้วเมื่อกี้เนี่ยปัญหาของท่านผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นต่อมไทมัสเอยหรือว่าไขกระดูกเอยนะครับไม่สนองตอบต่อเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันนะครับข่าวดีก็คือ ภูมิคุ้มกันเนี่ย มันแบ่งปันให้กับกันได้นะครับมันแบ่งปันให้กับกันได้และมันก็สามารถที่จะกระตุ้นนะครับให้เพิ่มจำนวนได้ นะครับอันนี้คือหลักโดยธรรมชาติทั่วไปของเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่ ที่มันเป็นจริงอยู่นะครับ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวไก่ช้างม้าวัวควายนะครับ หรือว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่โดยทั่วไป จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่เหมือนกัน และมันสามารถที่จะแบ่งปันให้กับกันและกันได้ นะครับ เมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของสัตว์นะครับระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์เนี่ยก็จะทำการต่อสู้นะครับ แล้วก็ชนะนะครับ วัวไม่มีโรงพยาบาลไก่ก็ไม่มีโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้น วัวไก่เนี่ยมีดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับโดยการไม่เจ็บป่วย ก็เนื่องจากว่าเขามีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงในขณะที่เกิดใหม่ก็ได้รับคอลอสตรุมจากแม่นะครับในขณะที่เติบโตนะครับก็ กินหญ้า คุ้ยเขี่ยอะไรต่างๆไปนะครับในที่สกปรกในที่ไม่ได้รับ การทำความสะอาดก่อนนะครับไม่ได้ล้างด่างทับทิมไม่ได้ไปต้มไปผัดไปแจงไปแกงนะครับทำให้เชื้อตายได้นะครับมันจะกินสดๆไปนะครับทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์เหล่านี้นะครับมีข้อมูลของเชื้อโรคมากมาย นะครับเมื่อถึงเวลาที่จะมีลูกนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันของเซลล์ ในภูมิคุ้มกันของสัตว์เหล่านี้ก็จะถ่ายทอดตัวเองนะครับ copy ตัวเองของ Memory Cell นะครับ ไปเก็บไว้ในนมน้ำแรก ไปเก็บไว้ในไข่แดงเรียกว่า transfer factor นะครับอ่าอันเนี้ยนะครับอ่า นี่นะครับแล้วก็บริษัท โฟร์ไลฟ์ นะครับซึ่งเป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีเทคโนโลยีนะครับมีความสามารถในการที่จะสกัดเอา transfer factor จากโคลอสตรุมแล้วก็จากไข่แดงของไก่นะครับมาใส่แคปซูล เพื่อที่จะนำมาบริโภคนะครับด้วยหลักการที่ว่าภูมิคุ้มกันมันแบ่งปันกันได้นะครับเราจึงไปขอแบ่งปันประสบการณ์ด้านเชื้อโรคจากวัวและไก่นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเจ็บป่วยก่อนนะครับนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็วิจัยออกมาแล้วนะครับว่ามีคนบางส่วนนะครับที่หายจากโควิด สิบเก้า ได้ง่ายนะครับเพราะว่า คนคนนั้นมีข้อมูลของไวรัสที่มากพอนะครับอาจจะติดเชื้ออาจจะป่วยบ่อยเป็นหวัดบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับเป็น ซึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่ที่สัตว์เหล่านี้เป็น ที่เป็นมาที่คนผ่านแล้วก็เป็นมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โควิด สิบเก้า แต่ด้วยชิ้นส่วนหรือว่าข้อมูลของไวรัสนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากมายนะครับทำให้เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันสามารถที่จะจับเอา บางส่วนของไวรัสนะครับตัวนั้นทีตัวนี้ทีนะครับแล้วก็นำมา ประกอบ โครงสร้างนะครับประกอบขึ้นมากลายเป็นแอนติบอดีในการที่จะจับกับเชื้อได้นะครับนั่นคือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ที่หายกันก็เนื่องจากว่า ร่างกายมีข้อมูลของภูมิคุ้มกันนะครับ นี้นะครับ สีแดงๆในภาพนี้นะครับก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับ เม็ดเลือดขาว จะได้รับ transfer factor โดย transfer factor เนี่ย จะไปจับกับ receptor ของ T cell นะครับหรือว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆนะครับแล้วเซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะดึงเอา Transfer Factor นั้นเข้าสู่เซลล์ นะครับ Transfer Factor จะกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันนะครับโดยจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันถ้านะครับถ้าทำช้าก็จะ boost นะครับก็จะ boost เพิ่มจำนวนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้นนะครับแต่ถ้าทำงานเร็วเกินไปหรือหรือที่เรียกว่า overactive นั้นนะครับกลายเป็นโรค autoimmune ต่อมานะครับตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เซลล์เหล่านั้นนะครับหยุดทำงานเนื่องจากว่าการที่ เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันได้ข้อมูลของการทำงานหรือว่าได้ข้อมูลของเชื้อโรคแล้วมันก็จะสร้างเป็น regulatory T cell นะครับหรือว่า suppressor T cell เป็นเซลล์ของการยับยั้ง นะครับไม่ให้ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆทำร้ายร่างกายของตัวเองนะครับโดยนะครับโดย Transfer Factor เนี่ย เปรียบได้ว่ากับการทำงานแทนต่อมไทมัส นะครับเพราะว่าหลักการเดียวกันไทมัสให้ข้อมูลของเชื้อโรค ให้ข้อมูลของเชื้อโรคแก่ T cell นะครับ Transfer Factor ก็ให้ข้อมูล ของเชื้อโรคต่อ T cell เหมือนกันนะครับอันนี้จึงเป็นการทำงานทดแทนแล้วก็เป็นทางออกของท่านผู้สูงอายุนะครับว่า ถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหาในเรื่องของต่อมไทมัสที่ลดลงนะครับ ลดลงไม่ใช่ลดลงสิมันหายไปนะครับเพราะว่าจะกลายเป็นแค่พังผืดแล้วก็ไทมัสไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าได้ใช้ Transfer Factor แล้ว Transfer Factor ก็จะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลของเชื้อโรคแทนต่อมไทมัสนะครับ แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับใน ร่างกายหรือว่าในระบบของภูมิคุ้มกันนะครับนั่นก็คืออันดับแรกเลยก็คือเกิด Memory Cell นะครับเกิดการเกิดได้ข้อมูลการจดจำนะครับ เนื่องจาก Transfer Factor ในแม่นั้นนะครับที่ Copy ตัวเองออกมาเนี่ยก็คือ Memory Cell แบบ ที่ มีเชื้อมีมีข้อมูลของเชื้อโรคอยู่แล้ว นะครับ แล้ว Memory Cell เนี่ยในในเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม ได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนี้นะครับการที่เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันมีข้อมูล นะครับ แล้ว T cell ได้ข้อมูลของเชื้อโรคแล้วก็สามารถที่จะผลิตเป็นไซโตไคน์ได้ ก็สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองนะครับทีมงานตัวเองให้กลายเป็น T killer cell หรือ ซี ดี แปด นะครับหรือ ซี ดี แปด Cytotoxic T cell ก็เรียกกันนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการกำจัดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ Transfer Factor มีผลต่อ B cell นะครับ มีผลต่อ B cell โดย B cell จะผลิต plasma cell นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการผลิตแอนติบอดีในการที่จะจับ นะครับเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับนอกจากนี้นะครับ Transfer Factor ยังกระตุ้น Natural Killer Cell กระตุ้น Natural Killer Cell เมื่อ Natural Killer Cell มีเยอะนะครับโรคชนิดต่างๆก็จะ ทุเลาเบาหายไปเพราะว่า เซลล์ที่ทำหน้าที่เก่งที่สุดในระบบภูมิคุ้มกันก็คือ Natural Killer Cell นี้เองนะครับและนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์โฟไลท์ยังช่วยในการ เพิ่มจำนวนของ macrophage นะครับหรือว่า เซลล์ที่ทำหน้าที่ในการกลืนกินในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Transfer Factor ที่คุณรับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะมีบางส่วนนะครับที่จะไปเป็นอาหารนะครับพัฒนาแล้วก็ไปช่วยให้ ไปช่วยให้ จุลินชีพที่ดีนะครับในลำไส้มีการเพิ่มจำนวนแล้วก็เกิดความสมดุล สร้างความสมดุลให้กับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันนะครับที่ เรารู้จักกันดีนั่นก็คือพวกแลคโตบาซิลลัสนั่นเองนะครับ ครับนั่นคือโอกาสรับรู้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาของท่านผู้สูงอายุนะครับดังนั้นท่านผู้สูงอายุถ้าได้ฟังนะครับ ก็ ลองไปศึกษาต่อนะครับในกรณีที่ฟังผมไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจนะครับก็ไปศึกษาต่อได้นะครับว่า Transfer Factor คืออะไร แล้วก็อาจจะไปหาต่อไปได้นะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่คล้ายๆกับ Transfer Factor บ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนอนคำว่า Transfer Factor นั้นมีเฉพาะในบริษัท โฟไลท์ เพราะว่า เรามีสิทธิบัตรในการค้นพบ เทคนิคของการผลิต นะครับ Transfer Factor อันนี้ก็อยากจะแนะนำท่านไว้นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านนะครับชีวิตมีแค่หนึ่งชีวิตนะครับ ตายไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสมบัติหรือว่ามีเงินมีทองอะไรอยู่ที่พอที่จะดูแลตัวเองได้นะครับนี่คือทางออกทางเลือกที่ จะให้คุณได้เลือกนะครับให้คุณได้เลือกได้พิจารณาอย่างน้อยๆในชีวิตของคุณใช้เคยใช้หรือยัง Transfer Factor นะครับคนที่ยังไม่ได้ใช้หรือว่าคนที่ใช้อยู่ก็ในยุคนี้เป็นยุคของการระบาดของไวรัสนะครับถ้ากลับมารับประทานต่อได้ก็ดีนะครับ ข้อเสียของการใช้ Transfer Factor นั่นก็คือพอใช้แล้วนะครับสุขภาพดีคนเรามักจะไม่เห็นคุณค่านะครับมักจะไม่เห็นคุณค่าก็คือเออฉันไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยไม่รู้จะกินไปทำไมแต่การ ดูแลสุขภาพนะครับมันต้องดูแลตลอดไปเพราะว่าเม็ดเลือดขาวมีอายุการตายนะครับพอเม็ดเลือดขาวตาย ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ที่คุณกินเข้าไปมันจะหายตามไปด้วยนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณเกิดขึ้นมาใหม่เซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณก็ต้องการข้อมูลการทำงานโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับเมื่อภูมิคุ้มกันต้องการข้อมูลในการทำงานไทมัสของคุณไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันได้คุณมีปัญหาแน่นอนนะครับและถ้าเกิดว่า ไม่ ปฏิบัติตัวนะครับ ไม่ปฏิบัติตัวตามหลักชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการพักผ่อนหลีกหนีความเครียด นะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะครับสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานที่ใครๆเขาก็ทำนะครับแต่มันก็ยังมีปัญหาว่าคนสูงอายุนั้นยังป่วยอยู่นะครับยังเป็นที่น่าห่วงอยู่ นะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติระบบภูมิคุ้มกันลดลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่มีข้อมูลของการกระตุ้นด้วยนะครับมันก็เหมือนกับว่า โดนทั้งสองเด้งนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกันเอาไว้นะครับสำหรับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทำหน้าที่เชกเช่นเดียวกับต่อมไทมัสนะครับแล้วก็ กระตุ้นนะครับการเพิ่มจำนวน ของเซลล์ภูมิคุ้มกันเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันจะทำงานหรือว่าจะเพิ่มปริมาณได้ก็ต่อเมื่อมันมีข้อมูลนะครับในการทำงานที่ถูกต้องแล้วก็มีการกระตุ้นนะครับถูกกระตุ้น นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือข้อมูลของเชื้อโรคที่จะช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้จาก memory cell ของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของผู้เป็นแม่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็สัตว์ ที่ออกลูกเป็นไข่ นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับกระผมคำผางพงษ์พิมพ์ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ